สวัสดีค่ะ วันนี้ก็พบกับดิฉันเช่นเคยนะคะ ดิฉันมัทุรสชัยรัตน์นะคะ เป็นนักธุรกิจ Joy and Coin นะคะ ระดับโกนะคะ วันนี้นะคะดิฉันก็อยากจะมาแนะนำเพื่อนๆนะคะ ในเรื่องของการเริ่มต้นสำหรับธุรกิจ Joy and Coin นะคะ เพราะว่ามีเพื่อนๆหลายคนก็ถามมากันเป็นจำนวนมากเลยว่า ถ้าเกิดว่าเราจะเริ่มต้นทำธุรกิจกับ Joy and Coin เนี่ย เราจะต้องทำยังไงนะคะ วันนี้ดิฉันจะมาแนะนำให้กับทุกคนนะคะ ติดตามกันได้ การเริ่มต้นธุรกิจนะคะ ง่ายๆนิดเดียวก็คือ 1 ก็คือสมัครสมาชิก 450 บาทแบบตลอดชีพนะคะ ไม่มีการต่ออายุใดๆทั้งสิ้นนะคะ จนกว่าเราจะลาออกเองนะคะ ตายไปก็สามารถมอบ เป็นมรดกตกทอดให้กับลูกให้กับหลานเราต่อได้นะคะ โดยการสมัครก็ใช้เอกสารประกอบการสมัครก็คือสำเนาบัตรประชาชนนะคะ แล้วก็สำเนาบัญชีธนาคารนะคะ จะเป็นธนาคารอะไรก็ได้ กรุงเทพไทยพาณิชย์หรือว่ากสิกรไทยนะคะ ที่เพิ่งเข้ามาใหม่เป็น พันธมิตรกับเราทางด้านการเงินนะคะ เมื่อหลักฐานครบนะคะ ส่งใบสมัครปุ๊บ เราก็จะได้รหัสสมาชิกมานะคะ จ่ายเงิน 450 บาทแล้วเนี่ย เราจะได้รับอะไรบ้างนะคะ ก็คือเราจะได้รับยาน้ำสมุนไพรจีนหยงเหิงขวดเล็กขวดนี้นะคะ มูลค่า 750 บาทฟรีนะคะ เอาไปทดลองดื่มกัน เพื่อที่จะ ทราบถึงคุณประโยชน์ คุณสมบัติว่าหยงเหิงนี่มีประโยชน์ยังไงบ้าง กินแล้วดียังไงนะคะ ก็เอาไปทดลองดื่มกันได้นะคะ 2 ก็คือจะได้รับคู่มือการทำธุรกิจแล้วก็แคตตาล็อกสินค้า 1 ชุดราคา 195 บาทฟรีนะคะ 2 ฟรีแล้วนะคะ จ่ายแค่ 450 บาทแต่รับสินค้าแล้วก็คู่มือต่างๆ รวมมูลค่าเกือบ 1,000 บาทนะคะ ก็คุ้มแล้วตั้งแต่สมัครนะคะ หลังจากนั้นนะคะ เราก็สามารถทำบัตรสมาชิก ATM ID Card นะคะ ร่วมกับธนาคารกรุงเทพไทยพาณิชย์หรือกสิกรไทยก็ได้นะคะ โดยทางธนาคารจะออกบัตรสมาชิกใบนี้ให้กับเรานะคะ เราเพียงแค่นำเอารูปถ่าย ไปนะคะ ที่ธนาคารแล้วก็แจ้งธนาคารว่าเราอยากจะมาทำบัตรสมาชิก Joy and Coin นะคะ ทางธนาคารก็จะออกบัตรใบนี้มาให้นะคะ มีเลขที่ รหัสสมาชิกเรียบร้อยเลยนะคะ มีชื่อแล้วก็เป็นทั้งบัตร ATM และก็บัตรสมาชิกในใบเดียวกัน เจ๋งไหมคะ เป็นบริษัทเดียวนะคะ ที่สามารถทำได้แบบนี้นะคะ และก็สมัครสมาชิก 450 บาทเนี่ยเราก็สามารถซื้อสินค้าของบริษัทในราคาสมาชิกได้นะคะ อย่างเช่นโยงเหิงนะคะ ขวดใหญ่ ถ้าเกิดเราไม่เป็นสมาชิกเราต้องซื้อในราคา 3,100 บาท แต่พอเราเป็นสมาชิกเราก็สามารถซื้อได้ในราคา 2,700 บาทนะคะ และก็สามารถได้รับกำไรจากการขายปลีกนะคะ 20-40% ขึ้นอยู่กับสินค้าแต่ละชนิด อย่างที่บอกว่าโยงเหิงขวดใหญ่ถ้าเราซื้อสมาชิกคือ 2,700 บาทนะคะ ถ้าเราไปขายปลีกเราขายปลีกอยู่ที่ขวดละ 3,100 บาท เพราะฉะนั้นเราก็จะได้กำไรขวดละ 400 บาทนั่นเองนะคะ อันนี้ก็คือเป็นสิ่งที่ สมาชิกหรือว่า member นะคะ ที่จ่ายแค่ 450 บาทจะได้รับ ยังไม่ได้เป็นนักธุรกิจ และก็ หุ้นส่วนกับ Joy and Coin อย่าง เต็มรูปแบบนะคะ ทีนี้เราจะทำยังไงนะคะ เพื่อให้เราเป็นนักธุรกิจเต็มรูปแบบ แล้วก็สามารถรับผลประโยชน์ตามแผนการตลาดทั้ง 6 ช่องทาง แล้วก็ 2 ผลประโยชน์ได้นะคะ ง่ายๆก็คือลืมบอกไปว่าตำแหน่งนี้นะคะ เราเรียกบริษัทจะแต่งตั้งเราเป็นผู้จำหน่ายอิสระหรือ distributor นะคะ หรือ member นั่นเองในราคา 450 บาทนะคะ ทีนี้ถ้าเกิดว่าเราอยากจะได้รับผลตอบแทนตามแผนการตลาดนะคะ อย่างสมบูรณ์แบบอย่างเต็มภาคภูมินะคะ เราก็จะต้องปิดโกนะคะ ทางวงการของเราเรียกว่าปิดโก หรือว่าขึ้นตำแหน่งเป็นผู้จำหน่ายอิสระระดับทองนะคะ หรือว่า Gold Distributor นะคะ โดยตำแหน่งนี้จะขึ้นได้ยังไง ขึ้นได้ง่ายๆนะคะ เพียงแค่เราซื้อสินค้าอะไรก็ได้ให้ครบ 3,825 คะแนนนะคะ ไม่ว่าจะเป็นผลิตภัณฑ์เพื่อสุขภาพ ผลิตภัณฑ์เครื่องสำอางนะคะ ผลิตภัณฑ์เพื่อการเกษตร ผลิตภัณฑ์อุปโภคบริโภค สินค้าต่างๆที่อยู่ในห้างของเรา ซื้ออะไรก็ได้ให้ครบ 3,825 คะแนน แต่เราแนะนำให้ซื้อยาน้ำสมุนไพรจีนหยงเหิงนะคะ ที่เป็นสินค้าหลักของบริษัทของเรานะคะ เพราะว่าเราเนี่ยมีโรงงานผลิตเป็นของเราเองนะคะ เราจึง สามารถคะแนนเนี่ยมันจะมีเยอะกว่าสินค้าอื่น อย่างขวดนี้ ขวดใหญ่นะคะ ราคา 2,700 บาท ได้รับคะแนนถึง 1,700 คะแนนนะคะ เพราะฉะนั้นซื้อเป็นหยงเหิงใช้เงินลงทุนน้อยที่สุดนะคะ และได้คะแนนมากที่สุดครบตาม กฎเกณฑ์นะคะ ก็คือซื้อเป็นชุดนะคะ ชุดหนึ่งก็ มี 2 ขวดใหญ่กับ 1 ขวดเล็กนะคะ จะได้ 3,825 คะแนน คิดเป็นเงินก็ 6,100 บาทเท่านั้นเองนะคะ เราก็จะได้มา 1 หุ้นส่วนธุรกิจนะคะ ถ้ารวมค่าสมัครด้วยอีก 450 บาท ก็คือ รวม 1 หุ้นเนี่ยจะอยู่ที่ 6,550 บาท แพงไหมคะสำหรับการที่เราจะเป็นหุ้นส่วนกับธุรกิจขนาดใหญ่ที่กำลังไปไกลทั่วอาเซียน และต่อไปก็จะเป็นทั่วโลก และเราไม่ต้องลงทุนหน้าร้าน ไม่ต้องลงทุนตึก ไม่ต้องสร้างอาคาร สาขาหนึ่งก็ไม่ต่ำกว่า200 ล้านนะคะ ถ้าเราจะสร้างเองเนี่ย ไม่ต้องจ้างพนักงานนะคะ ไม่ต้องส่งสินค้า ไม่ต้องสต็อกสินค้านะคะ เราลงทุนแค่ 6,550 บาท สำหรับเอื้อคิดว่าจิ๊บจิ๊บนะคะ เพราะว่าสมัยนี้นะคะ 6,550 บาทซื้อโทรศัพท์สมาร์ทโฟนสักเครื่องก็ยังไม่ได้เลยนะคะ อันนี้มาลงทุนเพื่ออนาคตของลูกของหลานของเรานะคะ ที่สำคัญเป็นการลงครั้งเดียวนะคะ แต่สามารถเก็บเกี่ยวได้ตลอดชีวิต เราปิดโกแล้วเราก็ไม่ต้องลงเพิ่มแล้วนะคะ ปิดครั้งเดียวนะคะ ลงทุนครั้งเดียว อันนี้ก็เป็นการปิดโกหรือว่าเพื่อขึ้นตำแหน่งเป็น Gold Distributor เพื่อที่จะได้รับผลประโยชน์ตามแผนการตลาดนะคะ ที่เคยบรรยายให้ฟังไปก่อนหน้านี้นะคะ ทีนี้เรามาดูว่าแล้วเราสามารถลงหุ้นส่วนกับ Joy and Coin เนี่ยแค่หุ้นเดียวเหรอ สามารถลงได้มากกว่านั้นไหม ฉันอยากได้หุ้นมากกว่านั้นนะคะ วันนี้ดิฉันมีคำตอบนะคะสำหรับการลงหุ้นส่วนนะคะกับ Joy and Coin สามารถทำได้4รูปแบบนะคะ รูปแบบแรกก็คือลง1ศูนย์ธุรกิจนะคะ ก็คือใครจะลงมากลงน้อยเนี่ยมันมีหลายปัจจัยนะคะ บางคนก็มีเงินเยอะก็ลงเยอะ บางคนก็มีเงินเยอะแต่ลงน้อย เพราะว่าไม่เห็นโอกาสก็แล้วแต่นะคะ บางคนมีเงินน้อยแต่อยากลงเยอะเราก็มีวิธีนะคะ บางคนไม่มีเงินเลยแต่เห็นโอกาสก็ไปกู้เงินมาลงนะคะ เหมือนดิฉันเป็นต้นนะคะ เห็นโอกาสลงปุ๊บ15โกไปเลยให้จบๆกันไปเลยนะคะ จะได้ตั้งหน้าตั้งตาสร้างเครือข่ายต่อไปนะคะแบบแรกก็คือ1ศูนย์ธุรกิจก็อย่างที่อธิบายไป1ศูนย์ธุรกิจเราต้องซื้อให้ได้ 3,825 คะแนน ถ้าเป็นหยงหึงก็2ขวดใหญ่กับ1ขวดเล็กนะคะเท่ากับ 6,100 บาท บวกค่าสมัคร 450 บาท รวมเป็น1หุ้นเนี่ย 6,550 บาท เราสามารถสร้างสายงานได้2สายงานซ้ายและขวานะคะ แล้วก็รองรับรายได้นะคะ ต่อวันขั้นต่ำวันละ 1,000 นะคะ สูงสุดวันละ 15,000 บาทนะคะ จับคู่ได้สูงสุดได้ 15 คู่ต่อวันนะคะ ต่อเดือนก็คือเดือนละ 450,000 บาทนะคะพอใช้ไหมคะ เดือนละ 450,000 บาทนะคะแต่ลงทุนแค่ 6,550 บาท เห็นไหมคะ ว่ามันเป็นธุรกิจที่มหัศจรรย์ขนาดไหน ยังไม่พอค่ะอย่าเพิ่งตื่นเต้นค่ะกับ 450,000 บาทต่อเดือนเนี่ย ยังมีอีกค่ะ แบบที่2ก็คือ3ศูนย์ธุรกิจนะคะ1ศูนย์ธุรกิจลงทุน 6,100 บาทนะคะถ้า3ศูนย์ธุรกิจก็คูณไปนะคะได้เท่ากับ 18,300 บาทบวกค่าสมัคร450 บาทย้ำนะคะว่า ค่าสมัคร450 บาทเนี่ยไม่ว่าเราจะลงทุนกี่ศูนย์ธุรกิจเราก็จ่ายค่าสมัครแค่ครั้งเดียวนะคะก็คือ450 บาท ครั้งเดียวนะคะไม่มีการจ่ายซ้ำนะคะ รวมกันอยู่ที่ 18,750 บาทอันนี้เราก็จะได้ยานะคะตามมูลค่าของเงินที่เราลงไปนะคะ ก็จะได้3ชุด2ขวดใหญ่1ขวดเล็กเท่ากับ1ชุดก็คูณไปนะคะได้ยา3ชุด เราสามารถสร้างสายงานนะคะได้3สายงานแต่ว่าข้อดีของการที่ ข้อ สร้างสายงานนะคะโทษทีค่ะสร้างสายงานได้ทั้งหมด4สายงานนะคะแต่ว่าข้อดีของการที่เราลงทั้งหมด3หุ้นเนี่ย หุ้นที่1เนี่ยเป็นของแถมเพราะว่าเราทำงานแค่2สายสายที่2กับสายที่3ตรงนี้ค่ะศูนย์ที่2กับศูนย์ที่3แต่ว่าผล งานต่างๆก็จะเด้งขึ้นไปหารหัสที่1โดยอัตโนมัตินะคะเพราะฉะนั้น แบบ1เนี่ยไม่แนะนำนะคะถ้าไม่ได้มีเงินจริงๆเนี่ยไม่มีเงินจริงๆเนี่ยก็แนะนำให้กัดฟันได้อย่างน้อย3ศูนย์ธุรกิจนะคะเพราะว่า ไหนๆเราก็เหนื่อยแล้วนะคะก็อยากจะได้ให้ผลตอบแทนมากกว่ายังไงมาดูกัน สร้างได้4สายงาน นะคะแล้วก็ลง3ศูนย์ธุรกิจเนี่ยเราจะได้เงินคืน 1,000 บาทจากการที่เราจับคู่ในสายงานของตัวเองนะคะ อย่างนี้ ก็คือ ตรงนี้นะคะ รหัสที่1เนี่ยมีซ้าย1ขวา1ใช่ไหมคะก็จะได้คืนมา 1,000 บาทโอนให้เราภายใน3วันทำการนะคะ แล้วก็รองรับรายได้นะคะ นี่เลยค่ะ1ศูนย์ธุรกิจก็คือสูงสุดวันละ 15,000 ใช่ไหมคะ3ศูนย์ธุรกิจก็คูณไปนะคะก็คือวันละ 45,000 บาทต่อเดือนก็คือ 1,350,000 บาทนะคะ เห็นหรือยังคะข้อแตกต่าง ระหว่าง1ศูนย์ธุรกิจ กับ3ศูนย์ธุรกิจนะคะถ้าให้เลือกตอนนี้ทุกคนก็คงจะเลือกที่3ศูนย์ธุรกิจใช่ไหมคะ แต่ยังไม่จบค่ะเรายังมีให้ทุกท่านได้รวยกันอีกนะคะ ด้วยรูปแบบที่3ก็คือการลงแบบ7ศูนย์ธุรกิจ7ศูนย์ธุรกิจเป็นยังไง1ศูนย์ธุรกิจเท่ากับ 6,100 บาทคูณ7ศูนย์เท่ากับ 42,700 บาทบวกค่าสมัคร450 บาท รวมเป็น 43,150 บาทนะคะ แต่เราจะได้รับคืนจากการที่เราจับคู่ในองค์กรของเราเองจับคู่ยังไงอันนี้เรารหัสที่1ใช่ไหมคะ มีซ้าย3ขวา3เรารับไปเลย 3,000 รหัสที่2มีซ้าย1ขวา1รับไป 1,000 ซ้าย1ขวา1รับไป 1,000 3,000 บวก 1,000 บวก 1,000 เท่ากับ 5,000 นั่นเองนะคะ ถ้าใครไม่เข้าใจให้ดูซ้ำๆหลายรอบนะคะเพราะว่าตอนที่ดิฉันเข้ามาทำใหม่ๆเนี่ยดิฉันก็จะงงเหมือนกันนะคะ ก็อาศัยการนั่งดูวิดีโอนะคะแบบนี้ ซ้ำๆซ้ำๆแล้วก็นั่งจดนั่งทำความเข้าใจจนเข้าใจนะคะ และฟินมากค่ะแบบซึ้งมากกับแผนการตลาดนี้แบบท่านประธานของเราเนี่ยคิดได้ยังไงก็ไม่รู้นะคะแบบช่างแบบ ท่านเป็นคนที่มีความมหัศจรรย์มากๆนะคะคือคิดได้ยังไงนะคะสำหรับแผนการตลาดที่ล้ำลึกขนาดนี้นะคะ สำหรับ7ศูนย์ธุรกิจเนี่ยเราสามารถทำสายงานได้ทั้งหมด8สายงานนะคะ แล้วก็สามารถได้รับรายได้สูงสุดวันละ 105,000 บาท ต่อเดือนก็คือเดือนละ 3,150,000 บาท ต่อปีก็สามารถทำรายได้ได้ปีละ37ล้านบาทโอ้โห สุดยอดมากๆเลยนะคะทำงานมา15ปีไม่เคยได้จับเงินล้าน แต่อันนี้เดือนเดียวรับไป3ล้าน ปีหนึ่งรับไป37ล้านบาทนะคะ ไม่ได้ฝันเฟื่องนะคะถ้าเราทำได้ตามแผนที่เขาวางไว้ ก็ได้รับเงินจริงตามที่เขาวางไว้เช่นกันค่ะ และก็มีคนพิสูจน์มาแล้วว่าทำได้จริงด้วยนะคะ ถ้าไม่เชื่อลองทำด้วยท่านเองตัวท่านเองนะคะ แบบสุดท้ายก็คือแบบ15ศูนย์ธุรกิจเป็นแบบที่อยากให้ทุกคนทำเพราะว่าไหนๆก็ทำแล้วอยากให้ทำให้สุดๆนะคะ15ศูนย์ธุรกิจต้องลงทุนกี่บาทนะคะ1ศูนย์ธุรกิจเท่ากับ 6,100 บาทคูณด้วย15ศูนย์ธุรกิจก็คือ 91,500 บาทบวกค่าสมัคร450 บาทอยู่ที่ 1,950 บาทนะคะ มาดูกันว่าลงทุนไม่ถึงแสนแต่รายรับเป็นหลายหลายล้านคุ้มขนาดไหนนะคะ ในการที่เราลงไป 15 ศูนย์ธุรกิจนะคะ เราก็จะได้รับเงินคืนมาจากการจับคู่ในสายงานตัวเอง 17,000 บาทนะคะ นั่นแสดงว่าเราลงทุนจริงๆไม่ถึง 90,000 นะคะ อยู่ที่ประมาณ 70,000 กว่าๆที่สำคัญเราก็ได้รับยาไปทั้งหมด 15 ชุด 1 ชุดมี 2 ขวดใหญ่ 1 ขวดเล็กนะคะจำไว้ 15 ชุดก็ได้ทั้งหมด 30 ขวดใหญ่ เอาไปกิน เอาไปแจก เอาไปขายก็แล้วแต่ บางคนเอาไปขายก็ได้เงินลงทุนคืนมา ก็คุ้มแล้วค่ะ ต่อไปเราก็แค่แบบขยายสายงานต่อ เอาไว้แบบ สร้างเครือข่าย แล้วก็เก็บเกี่ยวได้ตลอดชีพเลยนะคะ ลงทุนครั้งเดียวไม่มีเจ๊งแน่นอน กับ Joy and Coin ของเรานะคะ จับคู่ได้ 17,000 ยังไงนะคะ ก็ให้ดูง่ายๆรหัสเราที่ 1 อยู่ตรงนี้ ซ้าย 7 ขวา 7 ได้ 7,000 รหัสนี้ซ้าย 3 ขวา 3 ได้ 3,000 รหัสนี้ซ้าย 1 ขวา 1 ได้ 1,000 นะคะ เช่นเดียวกันกับด้านขวา รวมกันแล้ว 7,000 3,000 3,000 1,000 1,000 1,000 1,000 เนี่ย เราก็ได้อยู่ที่ 17,000 บาท ลงทุนปุ๊บ 3 วันได้คืนปั๊บ มีธุรกิจที่ไหนเป็นแบบนี้บ้างนะคะ ลองวิเคราะห์กันดูนะ ถ้าใครที่เคยทำเครือข่ายมาก่อน เห็นแผนแล้วจะเข้าใจนะคะว่าคุ้มสุดๆนะคะ จ่ายคู่ละพันด้วย บางที่จ่ายแค่คู่ละ300 กว่าบาทเองนะคะ ทำเกือบตาย สำหรับ 15 ศูนย์ธุรกิจเนี่ย เราสามารถสร้างได้ 16 สายงาน แล้วก็โอกาสรับรายได้สูงสุดเนี่ย วันละ 225,000 บาทนะคะ ไม่ได้เขียนผิดนะ วันละ 225,000 บาท เดือนละ 6,750,000 บาท หรือปีละ 81 ล้านบาท โอ้โห สุดยอดมากนะคะ ธุรกิจอะไร โอ้แม่เจ้านะคะ ลองดูนะคะ ว่าถ้าเป็นคุณเนี่ย คุณอยากจะเลือกแบบ1ศูนย์ธุรกิจ 3ศูนย์ธุรกิจ 7ศูนย์ธุรกิจ หรือ 15 ศูนย์ธุรกิจนะคะ อธิบายอีกทีหนึ่งสำหรับ 15 ศูนย์ธุรกิจนะคะ ว่าต่อยังไงนะคะ นี่ก็เป็นรหัสเราทั้งหมดเลยนะ ศูนย์ที่ 12 13 14 15 อย่างนี้ แล้วก็ซ้ายมีซ้ายมีขวาเนาะ เป็นแผน binary เข้าใจกันแล้วนะคะ ปึ๊บ ซ้าย 7 ขวา 7 เราก็รับไป 7,000 ใช่ไหมคะ อันนี้ซ้าย 3 ขวา 3 รับไป 3,000 ซ้าย 3 ขวา 3 รับไป 3,000 อันนี้ซ้าย1ขวา1รับไป 1,000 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 รวม total เป็น 17,000 บาทนะคะที่เราจะได้รับคืนนะคะจากการที่เราจับคู่ในสายงานของเราเองนะคะ ลงทุนไม่ถึงแสนนะย้ำแต่ว่าได้ปีละ81ล้านคุ้มไหมคะ ปีอันนี้เดือนหนึ่งนะเดือนหนึ่ง6,750,000 บาท ทำได้16สายงานนะคะ ก็จะสามารถรับรายได้อย่างนี้นะคะ ไปเรื่อยๆคุ้มสุดๆทีนี้มาดูกันว่าสรุปอีกทีหนึ่ง1ศูนย์ธุรกิจนะคะ แบบ B 3ศูนย์ธุรกิจ นะ แบบ C 7ศูนย์ธุรกิจนะคะ7ศูนย์ธุรกิจเป็นยังไงก็ต่อลงไปปึ๊บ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 เป็นชื่อเราหมดเลยนะคะพอมีคนใหม่เราก็ค่อยมาต่อข้างล่างนะคะต่อเราแล้วก็แบบสุดท้ายก็คือแบบ15ศูนย์ธุรกิจนะคะผังแบบนี้เลย เป็นชื่อเราหมดเลย ถ้าเป็นชื่อก็เป็นชื่อเอ้ยก็เอ้ย1เอ้ย2เอ้ย3เอ้ย4ไปจนถึงเอ้ย15ใช่ไหมคะ ทีนี้นะคะ เรามาดูกันว่าถ้าเรามี15เนี่ยศูนย์ธุรกิจอย่างนี้ ถ้าเราเป็น แบบ3ศูนย์ธุรกิจก่อน เราก็จะสามารถรับได้วันละเท่าไหร่ดูนะคะ แต่ละรหัสก็ได้สูงสุดวันละ 15,000 บาท ไม่เกินจากนั้น เพราะว่าเรามี กฎหมายคุ้มครองอยู่นะคะว่าจ่ายเกินจากนี้ไม่ได้นะคะถ้าเป็นแบบ3ศูนย์ธุรกิจก็รับ วันละ 45,000 บาทนะคะ ถ้าเป็น7ศูนย์ธุรกิจเป็นยังไงมาดูกัน ทุกๆรหัสก็จะได้รหัสละวันละ 15,000 บาท 15,000 บาทนะคะ 15,000 บาทคูณด้วย7ศูนย์ธุรกิจก็ได้ วันละ 105,000 บาทนะคะ ส่วน1ศูนย์ธุรกิจก็รองรับแค่วันละ 15,000 บาทเท่านั้นเองดูความแตกต่างนะคะ1ศูนย์ธุรกิจรับได้สูงสุดแค่วันละ 15,000 บาท3ศูนย์ธุรกิจรับได้สูงสุดวันละ 45,000 บาท7ศูนย์ธุรกิจได้สูงสุดวันละ 105,000 บาทนะคะแล้วก็15ศูนย์ธุรกิจเนี่ยได้วันละ 225,000 บาทนะคะ ดูซิ ช่างแตกต่างกันเนาะ บอกแล้วนะคะ ลงทุนน้อยก็ได้ผลตอบแทนน้อย ลงทุนมากก็ได้ผลตอบแทนมาก มันก็เป็นหลักธรรมชาติหลักตรรกะอยู่แล้วนะคะ อย่าง A เนี่ยลงทุนไปแค่ 6,550 บาท ก็รับวันละ 15,000 ก็พอนะคะ แบบ B เนี่ยลงทุนไป 18,750 บาท ก็รับไปวันละ 45,000 นะคะ แบบ C เนี่ยลงทุนไป 43,150 บาท ก็รับไปวันละ 105,000 บาทนะคะ แล้วก็แต่ละเดือนแต่ละเดือนก็มีอย่างนี้นะคะ รายเดือนก็มีประมาณนี้นะคะ ส่วนถ้าเกิดว่าเราคิดใหญ่นะคะ ไม่คิดเล็กก็ลงไปเลยทีเดียว 15 รหัสนะคะ ก็เก็บเกี่ยวไปตลอดชีวิตเลยนะคะ ไม่ต้องคิดมาก ยาก็ได้กิน หุ้นส่วนก็ได้เป็นแถม มีโบนัสจ่ายให้เป็นรายวันรายเดือนรายไตรมาสรายปี เงินประจำตำแหน่งมีเงินประกันชีวิต มีท่องเที่ยวทั่วโลก มีมรดกตกทอด โอ้โห คุ้มสุดๆ ดีกว่าเปิดร้านขายก๋วยเตี๋ยวไหมคะ ดีกว่าแน่นอนนะคะ ทีนี้ทุกคนอยากแล้วแหละว่า อ้าว แล้วทีนี้สมัครมาปิดโกปุ๊บ ปิดไปละ จะทำยังไงต่อ จะทำยังไงต่อใช่ไหมคะ จะเริ่มต้นยังไงต่อ ง่ายนิดเดียวค่ะ เริ่มต้นจากการเรียนรู้ค่ะ ก่อนที่เอื้อยจะบรรยายได้ขนาดนี้เอื้อยก็ต้องเรียนรู้ฝึกฝนตัวเองนะคะ จากการที่เข้าฟังบรรยายบ้าง จากการที่เราดูใน YouTube บ้าง ฝึกพูดฝึกอ่าน ฝึกเขียนไปนะคะ ก็เรียนรู้ไม่มากค่ะ ไม่ได้เรียนรู้มากเหมือนในวิทยาลัยนะคะ เหมือนด็อกเตอร์นะคะ ไม่ต้องเรียนเรื่องตรรกะวิทยา ไม่ต้องเรียนเรื่องอะไรเยอะแยะ เราเรียนอยู่แค่3เรื่องก็คือเรียนรู้เรื่องบริษัทค่ะ ประวัติความเป็นมาของบริษัทเป็นยังไงนะคะ เรียนรู้เรื่องที่2ก็คือเรื่องสินค้า โดยเฉพาะสินค้าหลักของบริษัทก็คือยาน้ำสมุนไพรจีนหยงเหิงว่ากินแล้วดียังไงนะคะ และที่สำคัญนะคะ เรียนรู้เรื่องแผนการตลาดนะคะ ว่าเราจ่ายกันยังไงนะคะ รายวันรายเดือนรายปีรายไตรมาสจ่ายกันยังไงนะคะ เรียนแค่3อย่างนี้ละค่ะ ไม่ต้องเรียนกันหลายปีด้วย บางคนเรียนแค่เดือนเดียวก็รู้เรื่องแล้วค่ะ แล้วก็ไม่ต้องเรียนแบบเยอะนะคะ เรียนแบบพอประมาณ ไม่ต้องเรียนหลายปีแล้วก็จบออกมารับเงินเดือนเดือนละ 15,000 นะคะ ของเราเนี่ยเรียนแค่เดือนเดียวก็รับเดือนละเป็นล้านก็มีนะคะ แตกต่างกันตรงนี้แหละค่ะ และที่สำคัญนะ เรียนรู้เสร็จแล้วไม่ใช่รู้คนเดียวนะ เราก็จะต้องไปบอกต่อคนอื่นด้วยค่ะ บอกต่อในสิ่งที่ดีๆ บอกต่อในเรื่องของธุรกิจว่าห้างของเราเป็นยังไง แปลงรายรับกลับมาเป็นรายจ่ายยังไง ไปบอกต่อเรื่องยาว่ากินแล้วดียังไง กินแล้วอายุยืน กินแล้วเป็นยาอายุวัฒนะสามารถขับถ่ายสารพิษสารเคมียังไงได้นะคะ ก็บอกต่อไป หรือว่าเรื่องแผนการตลาดนะคะก็ไปบอกต่อเพื่อนว่าแผนการตลาดของเรานะคะไม่ได้เป็นแผนการตลาดเหมือนอย่างอื่นที่อื่นเราทำงานกันแค่2สายงานนะคะแล้วก็ที่สำคัญแผนการตลาดของเราไม่ต้องรักษายอดนะคะของเราใช้แค่การรักษาสิทธิ์และที่สำคัญนะคะตำแหน่งของเราขึ้นแล้วขึ้นเลยค่ะไม่ใช่ขึ้นแล้วตกขึ้นแล้วตกขึ้นแล้วตกนะคะนะก็ไปบอกนะคะบอกต่อเพื่อนๆคนไหนบอกแล้วไม่ฟังก็แล้วแต่ค่ะก็แล้วแต่บุญแต่กรรมนะคะ เสร็จปุ๊บนะคะ อ่ะ ทีนี้มาสรุปกันอีกทีนึงว่าธุรกิจตัวเนี้ยมันง่ายหรือมันยากนะคะมาวิเคราะห์กันดูค่ะ ว่าง่ายหรือยาก พอง่ายนิด ง่ายหรือยากแต่สำหรับเอื้อเนี่ยเอื้อว่ามันง่ายนะคะก็คือขั้นแรกเนี่ยเราก็แค่สมัครเป็นสมาชิก450 บาทก่อนใช่ไหมคะ สมัครสมาชิกเสร็จ เราก็ต้องปิดโก นะคะเพื่อให้ตัวเองได้รับผลประโยชน์ทางแผนการตลาดอย่างเต็มรูปแบบจะปิด1โก3โก7โกหรือ15โกก็ได้แล้วแต่งบประมาณแล้วแต่ความฝันนะคะปิดโกเสร็จปุ๊บ ก็ไปแค่ไปบอกต่ออย่างน้อย2คนจะเป็นเพื่อนเป็นญาติก็ได้แล้วก็สอนให้คน2คนนั้นน่ะทำได้เหมือนเรานะคะก็คือสอนให้เขาเนี่ยบอกเขาว่าให้มาสมัครสมาชิก450 บาทแล้วก็ปิดโกแล้วไปบอกต่อคน2คน ไอ้2คนนั้นก็ไปบอกต่อว่า เธอก็ต้องไปบอกคนของคนเนี่ยคุณของคนที่เธอรู้จัก2คน ซ้ายและขวามาสมัครสมาชิกปิดโกแล้วก็บอกต่ออย่างเงี้ยไปเรื่อยๆนะคะเป็นแบบ step step แต่ละคนก็คือรับผิดชอบแค่2คนซ้ายและขวาแล้วก็ต่อกันไปเรื่อยๆขยายกันไปเรื่อยๆ ทุกผลงานที่เกิดขึ้นใต้องค์กรเรา นับกลับมาเป็นผลงานของเราด้วย 100% คุณคิดว่ามันง่ายไหมคะ คือใครก็ได้ค่ะที่อยู่ใต้องค์กรเราเขาสร้างโกขึ้นมาเนี่ย ได้กี่โกก็นับรวมเป็นผลงานให้เราด้วยนะคะเราไม่ได้ทำงานคนเดียวนะคะเน้นย้ำเลยว่าธุรกิจ Joy and Coin เราไม่ได้ ดังคนเดียวนะเราต้องทำงานกันเป็นทีมแล้วเราได้กันเป็นทีมนะคะที่สำคัญนะคะความสำเร็จขององค์กรคือความสำเร็จของเรานะคะเพราะฉะนั้นเราก็ช่วยกันทำงานนะคะช่วยทำให้ เครือข่ายของเราสำเร็จเราก็สำเร็จไปด้วยนะคะ ทำได้ไหมคะ ฟังแล้วอย่าฟังอย่างเดียวฟังแล้วต้องสมัครเป็นสมาชิกนะคะ450 บาท เป็นสมาชิกแล้วไม่พอต้องปิดโกจะปิด1โก3โก7โกหรือ15โกก็ได้แล้วแต่คุณ เสร็จปุ๊บ สมัครแล้วอย่าเงียบอยู่คนเดียวไปบอกต่อคนอื่นด้วยอย่างน้อย2คน แล้วก็สอนให้เขาทำเหมือนเราทำนะคะสอนให้เขาทำงานเป็นแล้วคุณจะมีเงินเข้ามาอย่างต่อเนื่องอย่างแน่นอนเลยนะคะ เชื่อเลยนะคะ ไม่ต้องไปเล่นหุ้น ไม่ต้องไปเล่นหวยแล้วค่ะ มาลงทุนกับ Joy and Coin ของเรา รับรองคุ้มค่าสุดๆนะคะ ทั้งนี้ทั้งนั้นที่ดิฉันได้พูดมาตั้งนานเนี่ย จะบอกว่าแผนการตลาดจะดีสักปานใดนะคะ หากคุณไม่ลงมือทำความสำเร็จก็ไม่บังเกิดนะคะ แผนมันจะดียังไง บริษัทจะดียังไง ยามันจะดียังไง ถ้าเรารู้แล้วเราเก็บเงียบไว้คนเดียว โดยไม่บอกต่อไม่ป่าวประกาศให้ชาวโลกรู้ เราก็ไม่สำเร็จนะคะ เพราะฉะนั้นเพื่อนๆคนไหนที่เอื้อยโทรไปคุยด้วย โทรไปบอก โทรไปเล่าเนี่ย ก็อย่าเพิ่งรำคาญกันนะคะ เพราะว่าเอื้อยมีความปรารถนาดีกับทุกคนนะคะ อยากให้ทุกคนมารวยด้วยกันนะคะ สำหรับวันนี้ก็ต้องขอขอบคุณทุกคนมากๆนะคะ ที่ทนฟังเอื้อยคุยนะคะ จนจบถึงตอนสุดท้ายนี้นะคะ แล้วก็หวังว่าทุกคนนะคะ จะเห็นโอกาสปิด 15 โกกันทุกคนเลยนะคะ พบกันอีกครั้งกับความสำเร็จนะคะ ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ